สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาทดลองนะครับ เกี่ยวกับการตัดไม้นะครับ เวลาเราเกิดอุบัติเหตุคือโซ่ขาดนะครับ เอฟ ซี เคยสงสัยบ่ครับเวลาโซ่มันขาดนะครับ มันจะสะบัดไปทางทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าแอดก็บ่รู้นะครับ แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับไผนะครับ แต่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับเราจะรู้ได้จังไดว่าโซ่นะครับ เวลาเครื่องกำลังทำงานเนี่ยมันขาดได้ขาดลงนะครับ แล้วที่นี่มันจะไปหน้าหรือไปหลังหรือมาข้างหรือว่าไปทางใดนะครับ การทดลองนี่ถึงแม้ว่าจะบ่เป็นการทดลองที่ว่าสมจริงนะครับ แต่ว่าก็สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ แอดก็หาวิธีการทดลองมานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการทดลองกันนะครับ ครับ แอดจะได้ทำการทดลองเบิ่งนะครับ โดยที่ว่าแอดได้สร้างโซ่จำลองขึ้นก็คือใช้น็อตนะครับเฮ็ดเป็นจำลองเป็นสมมุติว่านะครับ เป็นแขวเลื่อยนะครับ เป็นฟันนะครับ แล้วที่นี่แอดจะใส่กรรไกรตัดนะครับ ลองตัดเบิ่งนะครับว่าโซ่มันจะสะบัดไปทางไหนนะครับนะครับ เดี๋ยวแอดจะตัดให้เบิ่งนะครับครับเฮามาเบิ่งกันนะครับ ถ้าเกิดโซ่ได้ขาดอยู่ข้างล่างนะครับ เราแรงสะบัดมันจะไปทางใดนะครับ เดี๋ยวแอดจะตัดโซ่มันขาดช่วงล่างนะครับแอดจะสรุปให้ฟังนะครับ คือการทดลองครั้งนี้ก็ถึงจะบ่สมจริงปานใดนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่โซ่แท้นะครับเราใส่ยางในรถนะครับ เพราะว่ามันก็แตกต่างการยืดหยุ่นมันแตกต่างกันนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นว่านะครับ การทดลองนะครับ ก็คือส่วนมากนะครับ ถ้ามันขาดนะครับ มันจะม้วนโตลงล่างนะครับนะครับ ก็คือ ขาดปั๊บมันจะม้วนโตลงข้างล่างแบบนี้นะครับ ก็คือช่วงขานะครับ ถ้าเราจะโดนนะครับ ถ้าเป็นไปตามความจริงนะครับ ที่ว่าโซ่นี่ขาดนะครับ แต่ถ้าเกิดกลไกต่างๆนะครับ ถ้าขาดจริงนะครับ มันก็อาจจะแตกต่างไปจากที่ว่าแอดทดลองนี่นะครับ เพียงแต่แอดอยากรู้ซื่อๆว่ามันจะสะบัดไปทางไหนครับ ถึงขาดช่วงบนกับขาดช่วงล่างจังซี่นะครับนะครับ เพราะว่า เรื่องแบบนี้ก็บ่อยากจะให้เกิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายนะครับ แอดก็นึกว่าบางที่นะครับ พอขาดปั๊บ มันจะสะบัดม้วนโตขึ้นเทิงจังซี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันอาจจะขึ้นไปเฮาก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าแอดบ่ได้เอาแบบนี้มาทดลองนะครับ แอดใส่แบบนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็น ความรู้อย่างหนึ่งนะครับว่าการที่ว่ามันขาดนะครับถึงแรง เครื่องนะครับหมุนกระซากจังซี่นะครับ มัน มันน่าจะ มันน่าจะ ลงรางนะครับมากกว่านะครับแอดสันนิษฐานนะครับ เพราะว่า ถึงแรงทรงถึงแรงทรงของโซ่นะครับ มันจะหมุนไปตามแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้มันเกิดเด็กขาดนะครับพอขาดปั๊บมันก็จะม้วนแบบนี้นะครับ มันก็ สงสัยมันน่าจะฟาดลงข้างล่างแบบนี้นะครับ ฟาดลงข้างล่างแบบนี้นะครับ เฮากะ เวลาเฮาตัดไม้นะครับเฮาพยายาม ถ้าเฮาบังชิดกับขอนไม้ได้จังซี่นะครับเฮาก็เซฟขาได้นะครับเฮาพยายามเวลาตัดหนักๆนะครับ นะครับ คือแอดจะเสริมความรู้จักหน่อยเวลาเฮาตัดนะครับเฮาก็ใส่อาศัยว่าขอนไม้นะครับเฮาก็บัง บังร่างกายเฮาได้นะครับ ในช่วงล่างจังซี่นะครับ พยายามเฮาเฮาอย่าเอาขาไป ใกล้โซ่จังซี่นะครับ แถวๆที่ว่ามันเวียงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าแอดก็ได้ทำการทดลองได้แค่นี้นะครับ ก็อยากจะเห็นว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นหรือว่ามีประสบการณ์เรื่องโซ่ขาดนะครับก็มาคุยกันฟังในคลิปนี้ได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าข้อชี้แนะต่างๆนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ คอมเมนต์มานะครับ จะได้ มีความรู้แล้วก็ได้รับประโยชน์กันทุกคนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ